สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันลุงหวด ชาแนล นะฮะวันนี้ที่
ใบไม้เนี่ย
แก่งสองครับผมจะมาดูผีเสื้อฮะหางดาบปีกโค้งภูเขา ออกแล้วครับ เอฟ ซี ออกแล้วนะฮะมาเลยฮะอาจารย์ที่สนใจเรื่องผีเสื้อนะมาที่นี่เลยครับผม มาแล้ว เดี๋ยวไปตัดภาพเอาดีกว่า
สองตัวก็ได้
หาง
อุ๊ยเมื่อกี้ไม่ได้ปีก
วิดีโอวิดีโอ เอา
ไม่ได้ปีกบนอ่ะ
วิดีโอ
ที่นี่แก่งสองครับ เอฟ ซี แก่งสองหนองแม่นานะฮะจุดผีเสื้อ
ทำคือคือ
แล้วก็
ได้ไหมคะ
หางดาบ ปีกโค้งภูเขาที่นี่เยอะๆนะฮะ เห็นทุกวันช่วงนี้ครับผม
มียกขาเลย
ให้ดูบรรยากาศโดยรวมฮะ เอฟ ซี
ได้ไหม
ยกหางเสือด้วย เกรงเกรง เกรงเกรงมียกหางเสือด้วย
ต้องมาตรงนี้ ขนานกันสวยมาก ขนานกันแล้วใช่ไหม
พี่ปุ๊มา